ออกมาเดินเล่นนะคะ ก็เจอเห็ดนะคะ ทุกๆคน เก็บสิคะเก็บ นี่เลยทุกคนป้า Winnie ก็ เจอนะคะ เจอเป็นขยุมขยุมเลยนะคะ ทุกคน ป้า Winnie ก็เก็บเห็นไหมมันสะอาดนะคะ เห็ด เห็ดตอนฤดูหนาวเนี่ยมันสะอาด ใกล้ๆฤดูหนาว ตอนนี้มันยังเป็น ก็ยังยังช่วงฤดูใบไม้ร่วงอยู่ทุกคน ยังเป็น höst อยู่นะคะ ก็ก็เก็บแล้วแบบสะอาดมากๆเลยทุกคน อืมป้า Winnie ก็ สามีมาเก็บด้วยเห็นไหมคะสไตล์การเก็บของฝรั่งนะคะเขาไม่ได้แบบนั่งป้า Winnie นั่งแบบนี้นะคะ ทุกคนแต่เห็นเขาเห็นเขาไหมคะก็ยังบอกว่าเขาจะเก็บทนได้ยังไงฝรั่งเขานั่งยองๆไม่ได้แล้วเขาก็นั่งเขาก็โค้งหลังแบบนั้นอ่ะ ก็เจ็บ ปวดหลังสิคะเก็บนานๆอ่ะ เก็บเพลินเลยนะคะ ทุกคน ยังมีดอกใหญ่ ๆ ให้เก็บอยู่นะคะ ทุกคนเห็นไหมคะ เอาไปทำเอ่อยำเห็ดนะคะ อร่อยมากทุกคน ทุกคนนี่นะคะ นี่มันเป็นวิถีชีวิตของป้า Winnie ทำมานมนานนะคะ ทุกคน นั่นก็คือการมาเก็บเห็ดในฤดูหนาวทุกคน คือแบบ คือแบบ เมื่อไหร่ออกไปในป่าแล้วเจอก็คือเก็บ ถ้ามันยังมี ถ้ามันยังมีอยู่ก็คือเก็บ ถ้าไม่มีก็คือไม่เก็บ ก็เท่านั้นเองนะคะ ทุกคน คือ คือมันเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต นะคะ นี่เห็นไหมคะ มันยัง มันยังงามแล้วมันยังดูสดใสอยู่เลยนะคะ ทุกคน ตอนเมื่อเช้านี้นะคะ อุณหภูมิแค่สององศาเองนะคะ เออแต่ตอนนี้แดดออกมาก็ ก็รู้สึกว่ามัน มันอุ่นขึ้น หรือว่าไม่งั้นก็ป้า Winnie เดินแล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวเยอะก็เลยดูมีความรู้สึกว่ามันอุ่นขึ้น นี่เลย มืดแล้วนะคะ นี่เกือบจะมืดแล้วป้า Winnie ยังเจอเห็ดอยู่เลยนะคะ ทุกคน เอ๊ะจะเอาไปทำอะไรดีวันนี้ เมนูวันนี้ นะ เอาไปทำแกงดีไหมคะ หรือว่าไปทำ ทอดมันเหมือนคราวที่แล้วนะคะ ติดใจมากเลย นี่เลยทุกคน มืดแล้วนะคะ นี่ป้า Winnie ก็ยังเก็บอยู่เลยนะคะ ดอกใหญ่เหลืองสวย สะอาดด้วยค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ป้า Winnie เก็บเห็ด <laughs> เก็บเห็ดนะคะ ทุกๆคนมันเหมือนกับใบไม้เป๊ะเลยนะทุกคน ถ้าเราแบบไม่ไม่ไม่เคยแบบมีความคุ้นเคยเกี่ยวกับการเก็บเห็ดนะ <laughs> หรือว่าดูจริงๆเนี่ยจะคุยโม้เลย คุ้นเคย ก็ นี่นะคะ ได้เยอะเลยนะคะ ป้า Winnie ไม่ได้เอามีดมานะคะทุกคน ก็ไม่ได้ดึงไปจนแบบหมด อยากคืออยากจริง ๆ แล้วเวลาเก็บเห็ดอยากจะเก็บแล้วก็ทำความสะอาดไปเลย แต่ว่าวันนี้ ก็เห็นไหมคะ ดอกเล็กดอกน้อย ขนาดอุณหภูมิต่ำนะคะ ทุกคนเขายังไม่ตายเลยนะคะ ทุกคน อุณหภูมิตอนเช้านี้ก็แค่ ตอนนี้ก็ประมาณหกองศา คิดว่านะคะหกองศาแล้วแบบปะ Ungefär sex grader tror jag.
Det här ute.
Ja, sex sju grader นะคะหกถึงเจ็ดองศาประมาณเนี้ย เพราะว่าแดดมันออกมาพักหนึ่งนะคะ แต่เช้าตรู่ตอนป้า Winnie ดู ดูเวลา มันแค่สององศานะคะ ซึ่งกลางคืนนี้หนาวมาก แต่ใบไม้อะไรต่างๆ มันก็ทำให้เห็ดต่างๆ เนี่ยอุ่นนะคะทุกคน อยู่รอดไปอีกนานเลยนะคะ